สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำครับ ข่าวแรกนะครับ จะพาไปดูข่าวที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพังงาครับ นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยแพทย์หญิงสิรินาถพัฒนาพิชัย ผอ.โรงพยาบาลสนามจังหวัดพังงา ร่วมรับมอบลำไยพันธุ์อีดอจำนวน สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม จากนายพันสิทธิ์ช่วยพิชัย ผอ.สำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดพังงา โดยมีนางสาวประภาพร มลิเครือ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดพังงา พนักงานและเจ้าหน้าที่ธกส.พังงา และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดพังงาเข้าร่วม เพื่อส่งต่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แก่บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลสนาม และช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กล่าวขอบคุณธกส.ที่ส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ และมีส่วนในการช่วยเหลือเกษตรกรตลอดมา และขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันอุดหนุนผลไม้ไทย จะได้เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกครอบครัวว่าอย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านแห่งหนึ่ง บ้านโนนเยี่ยม ตำบลกุดไส้จ่อ จังหวัดมหาสารคาม มีคุณย่าพินอาศัยอยู่บ้านคนเดียวครับ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาได้มีคนร้ายนะครับ แปลกหน้าสองคนเดินเข้ามาที่บ้าน ทำทีว่าจะมาซื้อของกับคุณย่าครับ คนหนึ่งนั้นใส่หมวกกันน็อกสีดำคาดแดง เดินขากระเพกครับ คอยเดินวนดูลาดลาวรอบๆบ้าน ส่วนอีกคนนึงน่าจะเป็นสาวประเภทสองนะครับ ตัวผอมหน่อย ผิวสีคล้ำใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวครับ เมื่อคนร้ายนะครับ เห็นว่าคุณย่ากำลังเดินเข้าไปในบ้านนะครับ ไม่มีคนอยู่ คนร้ายที่ใส่เสื้อแขนยาวสีเขียว ก็ได้เข้าไปที่ถุงผ้าของคุณย่าครับ ที่ใส่เงินไว้วางอยู่บนโต๊ะ แล้วขโมยรีบเดินออกไปเลยครับ ก็สงสารคุณย่านะครับ เพราะว่า แกขายของอยู่คนเดียว และกว่าจะขายได้เงินแต่ละบาทนั้นก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ขอให้เอามาคืนคุณย่าเถอะนะครับ ตอนนี้ก็ได้แจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข่าวนี้เป็นข่าวของเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์พักคอยท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี แพทย์หญิงสุวรรณาชัยชุมศักดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์พักคอยท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นศูนย์พักคอยแห่งแรกของจังหวัดนนทบุรี รับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อพักคอยผู้ป่วยระหว่างรอเตียงไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลต่อนะครับ ที่ศูนย์พักคอยโรงเรียนท่าอิฐศึกษา ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายกปรีดาเชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี นายกอบต.ท่าอิฐ พร้อมคณะแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ศูนย์พักคอยให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้ นายกเหล่ากาชาดได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อนำไปใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และส่งกำลังใจให้กับบุคลากรการแพทย์ ในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ป่วย ทั้งนี้นายกปรีดาเชื้อผู้ดีกล่าวว่า ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน โรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของทางราชการอย่างเคร่งครัด ข่าวต่อไป นายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ น้ำพระทัย พระราชทาน ส่วนภูมิภาค สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบหก จังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามโครงการสภาสังคมสงเคราะห์ ห้าสิบห้า ปี ใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล ซึ่งสมาคม สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดนนทบุรี ประกอบด้วย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรสมาชิก สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ จัดขึ้นณห้องประชุมมหาเจษฎาบดินทร์ ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี โดยเป็นการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้แก่ประชาชนในจังหวัดนนทบุรีครับ และเช่นเคยนะครับ รีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่าน SkyTime ข่าวภาคค่ำ อยากจะช่วยเป็นช่องทางการตลาดในการจำหน่ายสินค้าของท่านให้ฟรีเลยนะครับ โดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกินหนึ่งนาที บอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนมาซื้อนะครับ บอกช่องทางการซื้อและขายจัดส่งให้ละเอียดนะครับ ส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox เพจสำนักข่าว SkyTime ครับ เราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศ โปรโมทในช่วงข่าว พร้อมเผยแพร่ไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ รีบส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับผมทัวร์ เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ